สนับสนุนโดย ดาโก้ Never Let You Down ศักยภาพไม่มีวันหมด
สนับสนุนโดย Green Sleen หุ่นดีไม่มีไขมันด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100%
คุณผู้ชมคะตอนนี้ X Sound พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในรถคันนี้เรียบร้อยแล้ว คือไม่มีอะไรเลย แล้วก็เครื่องเสียงก็เป็นรุ่นที่หนูไม่รู้จัก ไม่มีงาน sound แบบว่า full option อะไรเลย อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
เป็น Clarion HSD1 นะ
Clarion
อายุอานามของเขาก็ประมาณ 16-17 ปีได้
16ทำไมพี่ถึงเลือกรุ่นนี้
เสียงมันดี คือสมัยก่อนเนี่ย <coughs> ทุกคนที่เล่นเครื่องเสียงของรถยนต์เนี่ยนะครับ
อ่า
เขาก็พยายามจะหารุ่นนี้ สมัยก่อนเขาเปิดตัวได้ดีมากสำหรับ front รุ่นนี้นะครับ
อ่าฮะ
มันเป็น full analog มันให้เสียงที่ธรรมชาติมากนะครับ ต้องยอมรับเขาอย่างหนึ่ง
แล้วทำไมพี่ไม่ไปเลือกรุ่นใหม่ๆที่มันเป็นแบบเดี๋ยวนี้นึกออกปะรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เป็น touch screen เดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็มีอ่ะทำไมพี่จะต้องไป
เอาไอ้17 ปีนี้มาด้วย
เออ
กลไกภายใน
จริงนะถ้าคิดในแง่ว่าแบบว่ามันโบราณแล้วทำไมพี่ถึง
ครับ
เหมือนพี่มีเมียแก่อะ
เลือก เออ
คือบางครั้ง
เหมือนพี่รับเมียมือสองมาเลยนะ
ไม่ใช่ครับ บางครั้งเนี่ย ของโบราณอาจจะทำได้ดีกว่าของสมัยใหม่
ไอ้ยะ
คือกลไกภายในของมันเนี่ย อย่างพวกชิปบางตัวเนี่ย ทุกวันนี้มัน เลิกสายการผลิตไปแล้ว
แต่เห็นนะว่าของโบราณของอายุเยอะๆของเก่าๆของเขาดีจริงอยู่ได้นานใช้ได้นานทนกว่าของใหม่ๆนะพี่แป้ง
มันแน่น จริงเหรอ
เดี๋ยวจะเล่าประวัติ D1 ให้ฟัง
มันเป็นยังไงคะ
ตัวนี้ก็มีประวัติอยู่ว่าเมื่อ 17 ปีที่แล้วเนี่ย ชิป
อ่า
ที่แยกภาคอนาล็อกของเขาเนี่ยเป็น Burr-Brown ขนาด 24 บิต Data Sigma ซึ่งเป็นชิปตัวแรกเขาเรียกว่าผลงาน State of the Art ของยี่ห้อ Burr-Brown เป็น IC เขาเรียกว่าถอดรหัสชั้นหนึ่ง แล้วตัวนี้เป็น 24 บิต เป็น Duo คือ 2 ตัว และเป็นชิปที่เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งชิปถอดรหัสทั้งหมดแม้แต่ชิปปัจจุบันก็ไม่สามารถทำเสียงได้เท่ามัน
คือเหมื อนเขาถอดรหัสเสียงได้
อ๋อ
ถ้าจากแผ่นซีดีเป็นดิจิตอลเขาแยกดิจิตอลออกมาแล้วเนี่ยเขาทำเสียงออกมาคือเขาเรียกว่า
อ่า
full analog เสียงสมบูรณ์แบบที่สุดใกล้เคียง
อืม
natural มากที่สุด
อืม
ดีที่สุดของ Burr-Brown ที่ทำถึงขั้นที่เรียก IC เบอร์นี้ว่าราชา
ต้องเป็นตัวนี้
แห่ง IC ใช่ เขาเรียกว่า State of the Art
อื
เป็น State of the Art ของมัน
ม
แล้วต่อให้ตอนนี้ Burr-Brown ผลิตชิปรุ่นใหม่ๆ ออกมาด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นดีขึ้น โดยเทคโนโลยีแล้วคือคุณสมบัติดีทั้งหมดดีกว่า 1704 ตัวนี้แน่นอน
ค่ะ
แต่เสียงไม่ใช่ คุณยังห่างกับ Burr-Brown ตัวนี้อยู่อีก
ทำไมอะพี่รู้ได้ยังไงว่า
เล่นมาแล้วสิครับผ่านมาแล้ว
หรือฟังผ่านมาหมดตัวแล้ว
ฟังมาแล้ว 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 ไม่ได้วิทยุรถยนต์ทั่วไปตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ 1704
พี่คะ แล้วทำไมตอนที่พี่เขาเลือกรุ่นนี้มาให้อ่ะทำไมพี่ถึงตัดสินใจว่า เอาอันเนี้ยทำไมไม่อยากได้แบบรุ่นใหม่ๆกว่า หรือยี่ห้อนี้แต่ รุ่นใหม่กว่านี้ก็ได้อืม
อัพขึ้นกว่านี้เออ
ก่อนหน้าจะใช้ตัวนี้นะครับ ผ่าน front มันได้ประมาณ3ตัว ก็ลองแล้ว เอ๊ะเสียงมันก็ได้เท่านี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ทางช่างเนี่ยเขาก็บอกมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่เก่งว่ามันเก่านะรับรองเสียงมันกินในพวกนี้ขาด ก็เลย อยากลอง
อืม
ท้าประลอง
อ่าฮะ
ถ้ามันดีจริงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน front ท้ากับช่างอยู่
เออมือสองก็เอาเก่าก็เอา
มันไม่มีแล้วครับ ตอนนี้มือหนึ่งไม่มีแล้วฮะ
เอาจริงเหรอ
เขาหยุดสายการผลิตไปหลายปีแล้ว
เออ
ก็เขาบอกว่า17 ปีนะพี่แป้ง
ทีนี้ก็เลยช่างเขาก็ไปยืม front ของเพื่อนเขามาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น front เก่านะฮะ
อืม
บอกลองต่อคอมดูก็ให้ต่อดู ในเพลงที่เราเคยชอบอยู่ที่เราเล่นของเราประจำเราจะรู้เราจะจำตำแหน่งเพลงเราได้ว่าเราชอบเพลงเราอันนี้นะ
อืม
เราจะรู้ว่า มันแสดงรายละเอียดของมันมาจุดนั้นจุดไหนจุดไหน พอเรามาเทียบกัน front ต่อ front พอเราเพลงที่เราเคยฟังอยู่แล้วที่เราชินเนี่ยเฮ้ยทำไมมันละเอียดกว่าวะเจาะได้ลึกกว่า ทิ้งหางเสียงได้ดีกว่าทางพี่พงษ์เขายกตัวอย่างว่าเสียงเป็นยังไงเสียงลูกคอเป็นยังไงเสียงลายฟันเป็นยังไง
ลมหายใจไรฟันเออ
เฮ้ย ไอ้ทำไมนี่มันเก่าแต่มันได้รายละเอียดกว่า
คือเราได้ยินหมดเลย
ใช่ใช่ครับถึงบอกแสดงว่ามันอยู่ที่ชิปอย่างที่เขาพูดจริงๆแล้วก็ทั่วโลกเขาก็ยอมรับชิปเบอร์นี้นะฮะที่มันจะอยู่ในเครื่องเสียงดีๆทั้งนั้นเลย
อืม โอ
หลักแสนหลักล้าน้ก็ต้องใช้ชิปเบอร์นี้
เครื่องเสียงบ้านถ้าเป็นเครื่องเล่นซีดีตัวเดียวถ้าใช้ชิปเบอร์นี้500,000ขึ้นทุกตัวไม่มีตัวไหนถูกกว่านั้นเลย
แล้วทำไม เขาไม่ผลิตคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะ
เออ
ต้นทุนมันแพงการทำชิปตัวนี้มันแพงมากและการทำของเขาคือเขาต้องการคำว่าสุดยอดเมื่อสุดยอดมันก็ต้องมีจำนวนน้อยสุดยอดต้องมีน้อย
คัดทิ้งแล้ว
เหมือนเป็น limited
ใช
Limited
edition
่
ไม่ใช่เขาจะทำทีเป็นหลายหลายหลายแสนตัวแล้วคัดตัวที่ดีที่สุดในกลุ่มของมันส่วนที่ใช้ไม่ได้คือทิ้งทั้งหมด
Edition
ชิปตัวนี้ยังเรียกว่าราชาแห่งชิปใครๆก็รู้คนเล่นเครื่องเสียงทุกคนรู้ดีว่าตัวนี้คือชิป ไม่มีวันตาย
อืม
ต่อให้ทุกวันนี้ก็มีหลายหลายหลายยี่ห้อที่ทำเครื่องเสียงรถเสียงบ้านอยู่ก็กว้านซื้อชิปตัวนี้เก็บเอาไว้ในมือเหมือนกันรอวันดีคืนดีถึงจะทำออกมาขายเหมือนกัน
โอ
ก็ยังเป็นชิปตัวนี้อยู่ดีเพราะตัวอื่นมันไม่สามมันถามว่ารายละเอียดสูงกว่าไหมทุกอย่างดีกว่าไหมดีกว่าครับแต่คุณขาดอยู่อย่างเดียวคือ
้
ชีวิต คุณให้ชีวิตไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ให้ปรับวงจรยังไงมันก็ยังไม่ได้แต่รายละเอียดถามว่าเหนือกว่าตัวนี้ไหมเหนือกว่าถ้าฟังผิวเผินใช่แต่ความมีชีวิตให้ไม่ได้
อ
มันให้ไม่ได้
ื
ความมีชีวิตในบทเพลง
ม
ในแผ่นซีดีเนี่ยเราดูเหมือนมันไม่มีชีวิตถ้ามันถูกต้องแล้วมันต้องมีชีวิต
ราคาเท่าไหร่คะแพงไหมตัวเฉพาะ front เนี่ยค่ะ
เพราะ front ตัวนี้ตอนเปิดราคาเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 38,000 บาท
โอ
10 กว่าปี
้ 10 กว่าปี30,000ก็แพงนะ
ครับ ถือว่าแพงครับ
ก็ถือว่าแพง
แต่ณตอนนี้เนี่ยมันเป็นของมือสองมันเหลืออยู่ประมาณ
เท่าไหร่คะ
15,000
อื
15,000
ม
อุ้ยเดี๋ยวป้าแป้งเคยเจอ
แต่
front แบบรุ่นใหม่ๆตัวเป็นแสนเลยนะพี่
อืม
ครับ
เออแล้วเดี๋ยวหนูสงสัยอันนี้คืออะไรคะ
ปุ่ม
ปุ่มสามอันเออ
Overdrive Overdrive จะเรียกว่าเป็น preamp ก็ได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ preamp เพราะมันไม่ได้ขยายสัญญาณอะไรเลยแค่สัญญาณจากเสียงจากตัว D1 นี่มาเพื่อเข้า overdrive ที่เป็นหลอด buffer ก็ได้เป็นหลอดอยู่ด้านหลังอีก4 Channel เพื่อมาปรับเสียงกลางแหลมของด้านบนแล้วก็วูฟเฟอร์ที่ประตูด้านล่างเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงมันเขาอัดมาเนี่ยบางเพลงอัดมาเบสเยอะเราต้องการลดเบสเพื่อต้องการฟังบางเพลงเขาอัดกลางแหลมมาเยอะเราก็ถอยกลางแหลมลงเพื่อให้ได้
อ๋อ อืม
แล้วก็ปรับแต่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันโดยที่เราไม่ได้ไปปรับแต่งตรงช่วง boost เบสตรง tone control ของเครื่องเพราะมันจะเสียหายกับเสียงเยอะ
อืมเสียหายยังไงคะ
อืม
มันเหมือนกับไปบิดผิวเขาไงไปบิดผิวของเนื้อเสียงที่มันมาปกติมาอย่างนี้แต่เราไป
อืม
boost เขาไป cut เขา
อ่าอ่าอ่า
เท่ากับเสียงแต่ตัวนี้ไม่จะไม่ boost ไม่ cut แต่จะยกระดับทั้งบาร์อย่างเราต้องการให้กลางแหลมดังเขาจะยกขึ้นทั้งกลางทั้งแหลมถ้าเราต้องการให้ตัวนี้ลงเราก็กดมันก็จะลงมาทั้งหมด
ก็ไปปรับจากลำโพง
ใช่จะไม่ได้ปรับจากตัว front
อันนั้นเหมือนไปลดทอนคุณภาพ
ใช่คุณภาพของเสียงคือมันพอเราปรับไปหน่อยเดียวรายละเอียดก็จะเสียไปด้วยจากแผ่นเหมือนกัน
เปิดประตู เปิดออกดู
อัปเดต sound มาแล้ว
รู้แล้ว วันนี้เรามีอะไรมาอัปเดตอะ
ถ้าเรามีอะไรมาอัปเดตเราไปอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย
อยู่ข้างบนใช่ไหม
เอออัปเดต sound เราอยู่ข้างบนเนี่ย
แล้วเรามันอะไรตรงนี้
อ๋อหายไปไหนอ๋อ
จ๊ะเอ๋
อ๋อ
อยู่ข้างบนนี้
ไปสิตากล้อง
คือไปดูกัน
Work, money, party, bitches, sexy, ladies, flicking, switches, work.
สวัสดีค่ะแม่ เฮ้ยพี่แอนคะวันนี้มีอะไรมาให้เราอัปเดตคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็น Product ตัวนี้นะคะ JVC KWAV 71BT ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะนอกจากจะมีบลูทูธในตัวแล้วนะคะ เล่น DVD MP3 นะคะและยังมีในส่วนของตัวเชื่อม iPod iPhone สามารถเชื่อมต่อ Android และที่สำคัญยังมีช่อง SD card มีอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกับของคนอื่นเลยก็คือจะมีช่อง MHL ซึ่งจะเป็นช่องลิงก์สัญญาณวิดีโอในระบบ HD ค่ะ
คือลิงก์จากตัว iPod iPhone ของเราได้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น iPod iPhone หรือว่าจากกล้องวิดีโอนะคะ สามารถคือลิงก์เข้าไปได้เลย เพื่อที่จะชมไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายไว้เป็นระบบ Full HD
คุณผู้ชมคะระบบ Full HD เนี่ยมันก็เหมือนเราเล่น Blu-ray DVD ชัดๆ ดีๆสักแผ่น อย่างนี้ก็แบบโอ้โหชัดแจ๋วแหวว
แจ๋วมากเลยค่ะ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะคะ นอกจากว่าจะดูได้ด้วยความชัดเจนแล้วนะคะ ในส่วนของตัว DVD เอง เวลาเล่นแผ่น DVD ผ่านหน้าจอตัวนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าภาพเนี่ยจะคมชัดออกมาจริงๆ และที่สำคัญคือด้วยความที่หน้าจอตัวนี้มันจะเป็น WVGA WVGA เนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยคมชัดออกมามากกว่า มันก็คือคล้ายๆกับจอภาพ LED ปัจจุบันที่เราใช้กันในทีวีบ้านนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ในขนาดย่อม แล้วเมื่อก่อนเนี่ยในส่วนของตัววิทยุรถยนต์โดยส่วนใหญ่จะใช้เป็น LCD
โอ
พอ LCD ปุ๊บ้เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวเบลอบ้างในบางจุด ความคมของภาพจะไม่มี แต่พอเราเปลี่ยนเป็น WVGA ปุ๊บเราเห็นความคมของภาพ มากขึ้นนะคะ
Bitches, sexy, ladies, flicking, switches, work, money, party, bitches, sexy.
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในระบบเสียงของการเล่นไฟล์หนังนะคะ จาก DVD เนี่ยก็คือจะเป็น Dolby Digital เสมือนเราอยู่ในโรงหนังจริงๆ
Surround
ใช่ แล้วนอกจากนั้นเรายังมีระบบ Dual Zone ก็คือจะมีการแบ่งโซนด้านหน้ากับด้านหลัง
อ๋ออยากจะฟังข้างหน้าก็พอข้างหลัง
ด้านหน้าสมมติว่าด้านหน้าบอกด้านหน้าเราอยากฟังวิทยุ แต่ด้านหลังเปิดทีวีให้ลูกๆดูเราก็คือทำเป็น Dual Zone อย่างนั้นได้
อุ้ยอุ้ยเก๋เก๋
ค่ะเป็น Dual และที่สำคัญตัวนี้นะคะรองรับภาษาไทย เป็นเมนูใช่มีเมนูภาษาไทยรองรับภาษาไทยแล้วก็เราก็จะค่อนข้างง่ายขึ้นค่ะ
ใช้งานง่าย
แล้วนอกจากนั้นก็คือมันจะเป็นระบบ motion sensor ก็คือพอเวลาเราสัมผัสผ่านหน้าจออย่างนี้ปุ๊บหน้าจอก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทันที motion sensor คืออะไรก็คือเวลาเราเล่นเพลงอยู่เนาะเราสามารถ หมุนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้หน้าจอปกติอยู่ แต่พอเวลามือพี่ไปทัชปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอสำหรับให้เรา
อ่า
command ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็เราสามารถก็คือตอนนี้ก็คือเราเชื่อมต่อกับ iPhone อยู่นะคะแล้วก็สามารถเราก็เลื่อน
iPhone แล้วเรียบร้อย
ฟังเพลงตามที่เราต้องการได้นะคะ ว่าเราจะเอาเพลงอะไรหรืออะไรยังไงแล้วที่สำคัญเลยคือมันจะสะดวกกับตอนขับรถมาก
อืม
วิธีการปรับ volume ก็คือแค่หมุนเอา
อืมไม่ต้องมาคำหาปุ่มแล้ว
ใช่ค่ะ
หมุนหมุนเอาอย่างนี้นี่เพิ่มเสียงได้ตั้ง
กี้หมุนเลือกอายุตัวเองอยู่เหรอ
อันนี้ไง18ฉันอายุ18
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
ตบกันไหม32จะตบกันไหม อันนั้นโปรดิวเซอร์แล้ว32อ่ะโอ้ย
อ้าวหายเลย
Ladies, flicking, switches, work, money, party, bitches, sexy, ladies.
พี่อานคะเจ้าตัวนี้มันรองรับการเชื่อมต่ออะไรบ้างคะ
ก็นอกจากที่เราจะนั่นอยู่ก็คือปกตินะคะ iPod iPhone iPad ด้วยแต่ iPad นี่ก็คือได้แต่เฉพาะไฟล์เพลงเท่านั้นนะคะ เราก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Android เราจะมีเป็นบางแอปพลิเคชันที่เราให้ดาวน์โหลดฟรีใน Android Store นะคะ เพื่อที่จะใช้กับวิทยุตัวนี้จะเป็น JVC Music Control ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการ control การเล่นเพลง แล้วพอเราเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ มันจะแสดงหน้าจอทั้งมือถือทั้งกับตัวเครื่องวิทยุ เราสามารถ control ผ่านเครื่องวิทยุได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านโทรศัพท์มือถือ นอกจากนั้นแล้วก็คือยังมีในส่วนของตัวบลูทูธที่แจ้งไป ก็มีในส่วน SD card แล้วก็ USB มีการต่อกล้องมองหลังได้ด้วยนะคะก็คือจะสะดวกมากในการขับขี่รถยนต์เวลาถอยหลังเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมจะสามารถหาข้อมูลได้จากไหนบ้างคะ
ก็นอกจากในเว็บไซต์นะคะ ก็คือ www.hifiinteronline.com แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Facebook นะคะ ก็จะเป็น facebook.com/hifiinter ค่ะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้เลยว่าตัวนี้จะทำงานยังไง แล้วก็ใน Facebook เนี่ยเราจะมีในส่วนของตัว video presentation ในการใช้งานของวิทยุตัวนี้ด้วยอยู่แล้ว
ก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอนมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาอัปเดต sound ให้กับพวกเราได้อินกันอีกแล้วนะคะสำหรับตอนนี้เราไปดูสาวรับเชิญกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชม มันลืมไดอะล็อกหรือเปล่า
ไปดูสาวรับเชิญ